สบายดี
สวัสดีครับ
สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคนครับ
<laughs> มินตาสาวลาวรักต่างวัยนะคะ
ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มื้อนี้เป็นหยังคือมายืนคู่อยู่นี่
<laughs> ก็จะคู่ละ <laughs> เราเกิดมาคู่กัน
<laughs> มา <coughs> สิพากันไป ไปหยัง
จ้ะเจ้าพาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดเบิด
เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิดติ
เฮ็ดเบิด
อืมไปซั้นน่ะข้อยสิพาไปเฮ็ด
ไปจับให้มาให้จับเนี่ย
ไป
<laughs>
ไปเก็บผัก
เก็บผักครับ
เนี่ยแต่ละเช้าแต่ละมื้อก็จั่งซี้ล่ะ
แต่ละสายมื้อนี้แต่ละสาย
แต่ละสายบ่
แม่นมื้อนี้แต่ละสายอู้ยผักอัน
ผักตำนิน
ตำนินยอดนี่คือปวดเลย
อืมมื้อนี้มินตาสิมารื้อมารื้อรื้อผัก อันนี้ค่อยอันค่อยสิเอาออกเบิดเด้นี่ นี่ค่อยเก็บแล้วค่อยสิเอาออกค่อยสิปลูกใหม่
ปลูกในเอาเอาผักหน่อยมาปลูกป่ะ
แม่นหว่านหว่านหว่านตัวนี้ใหม่เลย มันมันแก่หมดแล้วเด้เนี่ยมันมีแต่ดอก
โอ้ยจงไว้อาทิตย์หน้าก็ได้ได้หมากมันแล้วนะ
บ่ต้องจงดอก
ได้พัน
ปลูกใหม่เอาซื้อใหม่นี่มันแต่ว่ามันมันมันก็แตกอยู่เนาะ
แต่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆถ้าสมมติว่าตัดจำๆได้กินเลยมาตัดลอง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 เบิ่ง
ตัดบ่ อ่าเดี๋ยวจักหน่อย
ทดสอบทดลองก็ได้เอา
เอามื้อนั้นอันนี้มื้อนั้นข้อยก็ตัดแล้วเด้นี่
บ่ตัดตัดให้จำเลยไหม
บ่
ตัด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 แม่นตัดจำให้เบิดเลยจงไว้จักค่านิ้วมือค่าฝ่ามือนี่
จำนี่นี่แล้วบ่ อืม ให้มันจำจำเลยเนาะ
ให้มันจำตัดจำมับจำมับแต่ว่าใบมันยังกินได้อยู่ใบอ่อน
แม่นกินบ่ทันเด้มันก็แก่เบิดสิไปเฮ็ดอันอ่อมใส่อันปลากระป๋อง <laughs>
มื้อนี้กินปลา
ปลากระป๋องหาแนวบ่แซ่บกินแล้วบัดนี้ต้องการอยากกินแนวบ่แซ่บเนาะ
แนวแซ่บกินเป็นบางเวลา
กินให้ เห็นให้แนวแซ่บกินให้มันอ้วนนะ
บ่ ซุมื้อกินแนวแซ่บบ่
แม่นซุมื้อกินแนวแซ่บมื้อนี้กินบ่แนวบ่แซ่บ
มื้อเช้ากินไปแนวแซ่บ
บ่ทันกินเทื่อยังบ่ทันเฮ็ดกับข้าวเดะ
บ่
เออ
อันนั้นบ่เอิ้นว่าแซ่บเนาะ
อือ
นั่นเอิ้นว่าหยัง
เอิ้นว่าม่วน
เอิ้นว่าม่วนบ่ แนวหยอกกันมานั่น
แม่น
เป็นว่าหยอกกันเนาะ
แนวหยอกกันบ่ เออนี่มันแตกมาใหม่อยู่เด้อนี่เอ้ย กำลังกำลังกำลัง แมงวัน
แมงเพิง
แมงผึ้งเนาะ
แมงอ่าแมงตอมมาใบตอมดอกไม้
เออแมงตอมไม้ ดอกไม้ อืม
พูดนะเพิงเพิงมาเห็น ผู้พมร กับ
อืม
ดอกไม้ มันจะ มันจะของคู่กัน บินเงาเงา
อืม ยาวยาวยาวติบ่
โอ้ยแผ่นกล่องไปทางนั้นเบิ่งหน่วยบักนาว
อืม เบิ่งอันตัวนี้ที่เจ้าอันปลูกหั้นน่ะ
เป็นดอกแล้ว
มันเป็นดอกแล้ว
มันคือขิงแท้
มันออกดอกเร็วตัวเนี้ย
อ่า
แต่ว่ามันมันก็แซ่บ
แซ่บอยู่ตอนนี้กำลังพอกินนี่นี่ตัวนี้
อืม
แก่แล้วสิแก่แล้วข้าวเดียวหนึ่ง
แม่น มันแก่เร็ว
ยังบ่ได้ฮอดเดือนเด้
ยังฮอดแล้ว
เอ้อฮอดแล้วบ่
ค่อยค่อยหว่านค่อยหว่านแล้วค่อยก็ไปเลยเดะ
เจ้าจะวันเจ้าวันไว้เราเจ้าค่อยเมื่ออันบ่
แม่น
จะเมื่อวันที่สิบแปด
แม่น
เราบานนี้
ค่อยหว่านก่อนหั้น
อันนี้
โอ้ยังบ่ทันฮอดเดือนเทื่อ
อันนี้หัวจังวันที่สิบสามเด้
บ่ทันฮอดเทื่อเนาะ
แม่นบ่ฮอดเดือน
อืมแล้วก็มาเก็บ
บ่บ่ถึงเดือนเป็นดอกแล้ว
อันนี้ก็เก็บแล้วก็สิอันลกออกละ ปลูกใหม่
เออคันลกๆเออตัวนี้ดีกว่า
เนาะ
ตัวนั้นตัด เพราะว่ามันเป็นอ่ากัดกวางตุ้ง
อืม
นั่นบ่เนาะแม่นละกวางตุ้งอันนี้มันเป็นกระจ้อนนี่
กระจ้อนแท้ๆ
อันนี้กระจ้อนกระจ้อนนี่มันไอ้ มันอ่านั่นเร็ว
อืม
แก่เร็ว
แก่เร็ว มันออกอันลูกเร็ว
<laughs> ต้องการขยายพันธุ์
ต้องการขยายพันธุ์ อืม มื้อนี้มื้อนี้ก็แนวก็แซ่บอยู่เด้ เนาะ
ของ ของบ่ได้กินโดนเนาะ
ของบ่ได้กินโดน
อันปลากระป๋อง
อืม
แกงปลากระป๋อง
ติวติวติว ต้องการเอาดอกๆนี่แหละแซ่บนะ เนาะ
อืม
อืม เวลามันเป็นอัน มันเป็นดอกแล้วมีแมงแมงผึ้งเนาะ
เพิ่งเพิ่งมันสิมาหาตอมเกสรดอกไม้
อืม
ตอมเกสร เพื่อว่าจะเอา
อืม
รังเตรียมกับไปหาน้ำหวานเอาไปสะสม
หาน้ำหวาน
สะสมไว้ในห้างมัน
อืม
เพิงนี่เพิงเดือนห้านี่คัก
คักอยู่บ่
โอ้น้ำผึ้งเดือนห้าเป็นน้ำผึ้งที่หวาน
อืม
แซ่บ
อันนี้มันออกใหม่เอ้ยดอกนี้บ่ดอกนี้บ่ได้เห็น ดอกงามๆ <laughs> เดี๋ยวจังค่อยเฮาเอาอันนั้นกรรไกรมาตัดนะ
แม่น้องไก่ตัดกิ่งมาตัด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 ทิ่มเลยทั้งเทิง
อืม
ตัดออกให้เบิดเลย
อ่ะ นี่ก็เริ่มออกออกมาใหม่ นี่ ได้หลายอยู่เด้อ นี่
อืมน้องเด้อ
ได้กำหนึ่งพุ่นน่ะ
โอ้ห้าบาทนี่เนี่ย
อืม สิบบาทเด้นี่
สิบบาทบ่ทำนี่
แม่น เฮาไปเบิ่งอัน
อืม
เอาหุ่นอยู่กันไปมาส่องเบิ่งก่อน
มัน
อู้หอย
หอย
หอยงามๆ หอยเชอรี่
หอยงาม หอยใหญ่ๆเนาะ
หอยใหญ่ๆมีอันใหญ่อันน้อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไข่ใหญ่ก็มีไข่ใหญ่
อืม
ซึ่งไข่มันจะออกเป็นหน่วยๆก็ บ่มันบ่อยู่ในนี่ล่ะวงจรชีวิตมัน
เฮ้ยเบิ่งอัน หน่วยนี้ใหญ่เร็วอยู่เด้
<laughs>
เนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
แต่มักบวบยังบ่ทันเห็นเนาะ
ตื่นเต้นหมากใหญ่
เนาะ
บักบัวบ่ทันได้เป็นดอกเลย
อืม
ตั้งแต่บักทั่วยังบ่ทันได้เป็นดอกเลยนะ
นั่นแหละมันคือ
หมาก ต้นหมากใหญ่
คือจังมีแต่อัน
พุ่มบักคักเลยเขียวลืมๆเครือบักใหญ่แต่ว่าบ่เป็น
เครือมัน อืม มาเบิ่งนี่ดูมาเบิ่งทางนี้ดู อันนี้คือจังบ่เห็นมันเป็นหมากจักเทื่อเห็นมีแต่ดอก
ฮะ มันบ่ติดติมันทำท่าว่าเป็น มันมันห่วงนี่นี่ เห็นบ่มันอันนี่ อันนี้ก็แม่นแม่นหมากมันอยู่เด้นี่
อืมบ่ต้องจับ
มันมันอ่ามันอ่า มันบ่ติด
อืม
บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเฮา
เป็นกระเทย
ก็ลองลองเบิ่ง ว่าถ้ามันได้กินเฮาก็เอามาปลูกอีกถ้ามันบ่ได้กินเฮาก็เซาปลูก
เอ้ยนี่อันนี้มัน มันบ่ได้อันเป็นดอกลายปานนี้มันออกหมากแล้วเด้นี่นี่
อ๋อ
นี่
ถ้ามันเป็นหมากมันเป็นหมากเลยเห็นบ่
นี่นี่นี่มันเป็นหมากเลยมันบ่ได้ออกดอก
อืม
อันนั้นนะมันออกดอกแล้วมันบ่ติดหมาก
โอ้ถ้าถ้ามันเป็นหมากมันเป็นหมากมาตั้งแต่บ่ทันได้ดอกบานบ่
แม่น
อ๋อ
ไป มาเบิ่งต้นอันนี้นะ คิดพ้อตอนที่เฮาเฮ็ดอัน
แก้ว
แจ่วปลาปลาแดกปลาร้าหั้นนะเอามาจ้ำกิน
แก้วบองมามาจำกิน
โอ้ยน้ำลายออกละ
เจ้ากินบ่กินน้ำไข่บ่อันนี้มันยังอ่อนอยู่นี่
<laughs> แม่นมันยังอ่อนอยู่พอดีกิน
มันอ่อนมันขมมันฝาด
มากินอยู่คาต้นหั้นนะมันจังแซ่บเนาะอืม
โอ้แซ่บ
ไปเฮาไปเฮ็ดกับข้าว
ไป
บ่ทันได้ฮดผักแต่เดะนี่
มาตำเครื่อง
อืม ใส่ปลากระป๋องปลากระป๋องว่าซั่นใส่ป๋องเดียวพอละ
อืม บองเดียวเตะ
อืม
กินรอบเดียว
อืม มันน้อยเดียวนึงเด้ ผักกะบ่หลายบ่ กินรอบเดียว ปะโท
แห้งปะ
เปลี่ยนกันตำเนาะมื้อนี้
แห้งปะ
แห้งอยู่ ดังปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
โอเค พอละ ผักหน่อยๆหน่อยเลยแห้งแซ่บ
ผักหน่อยๆหน่อยเดียว บ่หลายดอก กินพอดีกินคาบนึง
เก็บไปเก็บมา กินไปกินมามันก็ได้กินไปเรื่อยๆ
กินคาบนึง เหนียวแต่เหนียวว่ะ <laughs> ป้าโถแกนแกน <laughs>
จังได้ค่อยสิคั่วแตกบัดนี้
แตกอยู่มันใส่น้ำ แตกแน่นอนจั่งใดมันก็ต้องแตก
ใส่น้ำต้องแตกมา
แม่น
อันนี้เป็นมีกล้วยพันธุ์ที่เพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่ครับกินบ่เบิด
เหลือส่ำนี้
เอามา อุ่น <laughs> มันแข็งเป็นก้อนเลย
แม่น
มาคั่วมันมาอุ่นให้มันเป็นเอเละ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิแข็งคือเก่า จากนั้นเตรียมตัว จะเฮ็ดอัน เฮ็ด แกงปลากระป๋อง เอามาเฮ็ดแกง แกง
อืม
แกงนี่กันนะครับ แกงปลากระป๋อง
เอาเครื่องใส่
เอา เครื่องตำใส่นะครับต้มน้ำไว้ น้ำนิดเดียว อันนี้มา กับบ่เฮ็ดคือสูตรแกงไก่แกงปลาแกงไอ้นั่นนะครับ ก็อย่างผมเฮ็ดเมื่อวานเนี่ยผมจะเอาไอ้ เครื่องคนๆใส่กับ พวกหมูพวกหยังกัน แล้วมาคั่วให้มันสุกอันนี้มันปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้ว น้ำล้างครกไปเลยยืดโอ้หอมครับ
หอมอยู่บ่
หอม
อืมก็มาหอมตอนนี้
หอมห้วย ย่ำหอมหอมอย่างอื่น มันก็หอม
เอามีอย่างอื่นแล้วบ่
คนละย่ำเราวะอย่างอื่น
เออมันอย่างอย่างอื่น
ใส่เครื่องไว้เลย
พอแล้ว
อืม
เจ็บขานี่
โอ้คือบอกพ่อเนาะ
<laughs> เจ็บขา
อ่า
ปวดขา
เกลือ เกลือนี่ใส่ไปแล้ว ผักลงเลย
อืม
ผักลงก่อน <laughs> แกงแปลกๆที่เอาผักลงก่อน เอ่ออาหาร
อืม
อันนั้นก็เรียบร้อยแล้ววะ
เรียบร้อยแล้ว
ปิดปิดฝาไปหน่อยหนึง ตัวนี้จะเป็น ปลากระป๋อง สิบแปดบาทหรอบ่ซุมื้อนี้
ฮะ
สิบแปดบาทเลยจักบาท
สิบแปดตัวนี้แซ่บก่อนหมู่
ปลากระป๋องนี่ตั้งแต่ก่อนปองละ สี่บาทห้าบาทสามบาทเนาะเริ่มต้นจากสามบาท สองบาทสามบาทสี่บาทมาฮอด สิบแปดแล้วซุมื้อนี่มันใหญ่แทนที่มันสิใหญ่ใหญ่ไปหนาแล้วมันน้อยไปหนา อืม ปลาปองใส่เลยครับ เพราะว่าจะไม่คนให้มัน แตก เอามาใส่สองปองรสเป็นยังไงเฮ้ย
อืมใส่แต่ปองเดียวพอละ
ปองเดียว
อืม
กินวิญญาณมันเนาะ
อืม กินวิญญาณนะ
จะบ่คนตัวปลา อืม
ต้องการ ลดหุ่น
พิสูจน์ดูเสียเป็นยังไง บื้ยฝนบบบบบบ อ่ะบ่ต้องคน
อืม ไม่ต้องคน
ชิมดีกว่านะครับ
ชิม
ชิมรสชาติ โอ้เอาสาดจิ้ม
บ่เป็นกินเนาะ
<laughs> โอเค มากินข้าวน้ำกันครับ อืม เบิ่งด่วน หน้าตาของแกงปลากระป๋องพ่อใหญ่สำริด
อืม
เบ้ยคักแล้วคักแล้ว
คนแกงแล้วแล้วก็มาก็มาเปลี่ยนคนตัก
<laughs> เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงโอ้บ่แม่น
เปลี่ยนกันเฮ็ด
เปลี่ยนกันไอ้คนละไม้คนละมือ
เปลี่ยนกันเฮ็ด
อืม
ต้องการอาหารแบบนี้วันนี้
แกง เฮ็ดหาแนวกินผักนะครับ ปลากระป๋องป๋องหนึ่งเท่ากับมาเฮ็ดแบบนี้
แม่น
ที่จริงปลากระป๋องบ่ได้กินมา นานมากโดนเติบแล้ว
แม่น กินอาหารน้อยๆจะควบคุมลดน้ำหนักว่าซั้น
อย่าตัดอย่าตักเข้าสวดเด้อมื้อนี้ เฮ็ดตัก
บ่ตักส่วนอะ
สวดส่ำใดก็กินส่ำนั้นเด้กินตามสวดนั่นล่ะ
<laughs> อ่ะ โอเคมากินข้าวบัดนี้
มา อือหือมันนี่อันนั้นอันนี้ก็คักนี่ ต้องกินให้เบิดในเช้านี้
กินให้เบิด
กินเล่นรสบ่ต้องใส่อัน
อืม
บ่ต้องใส่ผักก็ได้
บ่ต้องใส่ดอก อาหารเช้าของเฮามื้อนี้เนาะ
ขึ้นโต๊ะเรียบร้อย
ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยเนาะ แกงอันปลากระป๋องใส่ผักกาดดอกเนาะ กินกับข้าวเหนียวเออบ่แม่น
กินกับข้าวข้าวกล้อง
ข้าวกล้องอันนี้ของมื้อวานนี่
ข้าวกล้อง มีกล้วยพันธุ์ก็สิมากินเป็นข้าวเลยล่ะ
แม่น แม่น
เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้าวเป็นอาหาร
แม่น
ที่บ่กินแบบกินเมียงนะ
แม่นอ่ะ
อ่ามากินข้าวนำกันนะครับผม
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อมื้อนี้ก็คงลาไปก่อน
สวัสดีคร
สบายัดี
บ